ณัฐวุฒิ ใสยเกื้อเตรียมที่จะเปิดรายชื่อผู้ที่คาดว่าจะได้เป็นรัฐมนตรีหากมีการจัดตั้งสภาประชาชนวันพรุ่งนี้ด้านผู้บัญชาการทหารบกนะครับปฏิเสธไม่เคยคิดเป็นนายกรัฐมนตรีตามที่กลุ่มนปชกล่าวอ้างแต่ก็ยอมรับว่าเคยพูดคุยเรื่องนี้กับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจริง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกนะครับตำหนิการกระทำของนายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อเพราะว่าเป็นการดูถูกคนฟังและไม่ให้เกียรติผู้ที่ถูกพาดพิงเนื่องจากไม่มีโอกาสมาตอบโต้เป็นการวิเคราะห์และประเมินโดยไม่มีเหตุผลใดรองรับทั้งนี้ยอมรับว่าที่ผ่านมาเคยพูดคุยกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในประเด็นนายกรัฐมนตรีคนกลางซึ่งพลเอกประวิตรยืนยันไม่ได้อยากเป็นนายกรัฐมนตรีและที่ผ่านมาไม่เคยมีใครร้องขอ
ท่านพูดจาที่มันไม่ใช่เรื่องจริงเป็นเรื่องที่คิดขึ้นมาเอง เป็นเรื่องที่ไม่มีเหตุมีผลเนี่ยมันก็เหมือนกับดูถูกคนฟังนะ อันที่สองก็เป็นการเอาเปรียบผู้ที่ท่านกล่าวถึงเพราะเขาไม่มีโอกาสมาตอบโต้ หรือมาชี้แจงผมก็อาจจะมีโอกาสมากกว่าคนอื่นเขาท่านไม่ได้พูดอะไรเนี่ยท่านก็ไม่เห็นท่านพูดอะไรเนี่ยท่านก็ไม่ได้บอกว่าท่านอยากจะเป็น หรือท่านรับว่าจะเป็นหรือใครมาบอกให้ท่านเป็นก็ไม่มีทุกอย่างก็พูดกันเองก็คุณก็ถามไปถามมาอยู่นี่แหละ เดี๋ยวคุณถามมันก็มีคนพูดจนได้ไม่มีคนพูดไม่มีคนมาขอร้องไม่มีคนมาถามไม่มีคนมาบอกว่าอยากจะให้เป็นไม่มีทุกคน ก็มีแต่พูดกันไปพูดกันมา ก็ไปหาต้นตอว่าพูดมาเพราะอะไรต้องการหวังผลอะไรนะ
ขณะที่นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อแกนนำนปชได้เตรียมเปิดเผยรายชื่อผู้มีส่วนได้ส่วนเสียและกลุ่มคนที่มีโอกาสเป็นรัฐมนตรีและสมาชิกสภาประชาชนโดยเตรียมเปิดเผยรายชื่อพรุ่งนี้นะครับส่วนข้อมูลที่เปิดเผยไปเมื่อวานนี้เชื่อว่าเป็นสิ่งที่ประชาชนรับรู้และพิจารณาบุคคลต่างๆที่นายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปสกำลังทาบทามเพราะปลายทางคือการสถาปนาอำนาจรัฐขึ้นมาใหม่ที่ไม่ผ่านกติกาตามระบอบประชาธิปไตย
เปิดโผ กลุ่มคนที่มีโอกาสเป็นรัฐมนตรี กลุ่มคนที่มีโอกาสจะเป็นสมาชิกสภาประชาชน กลุ่มคนที่มีโอกาสจะได้ตำแหน่งจากอำนาจทางการเมืองทั้งหลาย วันพรุ่งนี้จะจัดหมวดหมู่ไว้ให้เสร็จ พี่น้องประชาชน ก็จะได้มีโอกาสได้พิจารณาอีก ผมว่านี่เป็นความเป็นธรรมที่ประชาชนควรได้ ไม่งั้นคุณสุเทพก็จะบังคับให้เชื่อตัวเองคนเดียว แล้วตัวเองจะเอาใครมาก็ได้ ไม่ให้โอกาสประชาชนได้พิจารณา แต่ที่พิจารณาเนี่ย ไม่ใช่พิจารณาเพื่อจะรับนะครับ แต่พิจารณาให้เห็นว่า คนที่มาแสดงบทบาทร่วมกับคุณสุเทพส่วนใหญ่ มีเป้าหมายทางอำนาจด้วยกันทั้งสิ้น
ด้านร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงผู้อำนวยการศูนย์รักษาความสงบเรียบร้อยหรือสอรส ได้ตรวจสอบรายละเอียดของรายชื่อนายกรัฐมนตรีคนกลางแล้วพบว่ามีความรู้ความสามารถทุกคนจึงฝากเตือนบุคคลเหล่านั้นว่าอาจเดือดร้อนหากเข้ามาข้องเกี่ยวกับตำแหน่งนี้พร้อมเรียกร้องให้พรรคประชาธิปัตย์และนายสุเทพเทือกสุบรรณลงเลือกตั้งเพื่อปฏิรูปการเมืองตามที่กลุ่มกปปส.ต้องการ
เห็นรายชื่อ นายกคนกลาง ตรวจสอบละเอียดแล้วนะฮะ มีความรู้ความสามารถทุกคน บางคนผมรู้จัก แล้วสนิท บางคนรู้จักไม่สนิท ผมเรียนฝากด้วยความเคารพ ท่านอย่าหาทุกข์ใส่ตัวเลย ถ้าท่านเข้ามาเป็นนายกคนกลางอ่ะ ท่านจะพบทันทีว่านรกมีจริง เริ่มตั้งแต่ประกาศชื่อ ครอบครัวจะเดือดร้อนโทรศัพท์จะลั่นบ้าน ไปไหนก็ไม่สะดวกอย่าเลย เอาอย่างนี้ ผมฝากไปยังกำนันสุเทพ และพรรคประชาธิปัตย์ กำนันโฆษณาประชาสัมพันธ์ทุกคืน ว่าพี่น้องประชาชนมวลมหาประชาชนศรัทธากปปส กำนันบอกพรรคประชาธิปัตย์ และตัวกำนัน ลงเลือกตั้งเลย เพราะประชาชนศรัทธา ก็ชนะเลือกตั้งก็เป็นรัฐบาลและปฏิรูปการเมืองตามที่กำนันต้องการ
ส่วนนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ปฏิเสธการเป็นนายกรัฐมนตรีคนกลางตามที่แกนนำนปช.อ้างถึงเนื่องจากตัวเองไม่เป็นกลางทางการเมืองโดยพร้อมจะเป็นนายกรัฐมนตรีตามระบบของพรรคการเมืองและผ่านการเลือกตั้งเท่านั้นพร้อมยืนยันว่าพรรคประชาธิปัตย์จะลงรับสมัครเลือกตั้งเมื่อมีความมั่นใจและมีแนวทางที่จะคลี่คลายปมความขัดแย้งทางการเมือง